สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้เรามาขายทุเรียนเป็นวันที่ 6 แล้วนะครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนใส่กล่องแบบแข็งนะครับ เพราะว่าใส่แบบซีลลูกค้าชอบกดนะครับ แล้วทำให้เนื้อทุเรียนเราเละเนาะ แล้วคนมาซื้อที่หลังเขาก็ไม่อยากซื้อครับ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ซะเลย ก็อาจจะทำไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะ ได้ประมาณนี้แหละ <laughs> มันไม่ค่อยสวยเพราะว่าพูทุเรียนมันใหญ่กว่ากล่องนะครับ มันต้องได้หักออกเนาะ พูหนึ่งมันก็เต็มถาดแล้วครับ ส่วนทุเรียนของเราก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือประมาณ100กว่าโลได้เนาะ เมื่อวานเราโดนฝนไปนะครับ มันโดนละอองฝนนะครับ มันก็ทำให้ทุเรียนเราเป็นท็อป ผมก็เลยเอาตัวท็อปเนี่ยแยกออกไว้เลยครับ จะใช้ได้หรือไม่ได้ก็เรื่องของเขานะครับ แต่ว่าผมจะรักษาไอ้พวกส่วนมากไว้นะครับ ก็เหลือแค่ครึ่งลูก บางลูกก็เหลือพูเดียว2พูก็มีนะครับ ก็มันจำเป็นต้องทำนะครับ ถ้าเราไม่ทำมันก็จะลามทั้งลูกเลย แล้วไอ้กองทั้งกองเนี่ยมันก็จะลามไปอีกนะครับ แล้วก็เอาส่วนมากไว้ แล้วก็ยอมสละส่วนน้อยออก มันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เนื้อจะสวยไหม แต่ผมบอกได้เลยว่าสวยมาก เพราะว่าผมแอบแกะพูที่มันเป็นท็อปออก แล้วแอบดูเนื้อ ปรากฏว่าเนื้อดิบมันก็ยังสวยอยู่ ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ก็น่าจะสวยแหละ
เอาอะไรดีคะ
ลูกนี้ขอพอเท่านี้ก่อนนะครับ แดดร้อนมาก เดี๋ยวผมขอไปกางร่มก่อนครับ เดี๋ยวจะโชว์เนื้อกันสักหน่อยเนาะ เป็นไงครับ เนื้อยังโอเคอยู่เลย มีตรงปลายนี่ที่มันออกขาวนิดๆนะครับ มันก็เป็นธรรมดาเนาะ บางลูกก็เป็นครับ บางลูกก็ไม่เป็น แต่ว่าภาพรวมยัง ได้ประมาณ 85-90% อยู่นะครับ สีก็ยังสวยอยู่ พูโตด้วย ดูในร่มสีขาวใช่ไหมครับ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกัน ประมาณนี้ครับ โอเคไหม ได้อยู่นะ ประมาณ 85% ครับ เนื้อสีจะต่ำลงมาหน่อยเนาะ ตอน 2-3 วันแรกน่าจะ 95% ครับ ตอนนี้ก็ต่ำลงมานิดนึง แต่ยังอยู่ในเกณฑ์เนื้อ1นะครับ สำหรับผมผมว่าเนื้อ1อยู่นะครับ หรือ1-2ใช่ไหม แต่ผมว่าเนื้อนี้บอกเนื้อ1ได้อยู่ครับ ไม่น่าเกลียดเนาะ สีเนื้อโคตรขาวเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราเอาไปดูกันเนาะ โอ้โห ได้อยู่นะครับ เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในครับ ไม่แข็งและก็ไม่นิ่ม กรอบนอกนุ่มในกำลังกินเลยครับ ไม่เซียนเลย ฝีมือตก <laughs> ลูกนี้จะมีสีขาวปนมานิดๆนะครับ เนื้ออยู่ประมาณ 80% เนาะ ไม่ใช่ทุเรียนอ่อนนะครับ เป็นทุเรียนแก่ที่เนื้อปกติแล้วนะครับ ไม่ถึงกับเป็นเนื้อพรีเมียมเนาะ จะมีคราบขาวนิดๆ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติของทุเรียนไซส์จัมโบ้นะครับ เนื้อเขาจะไม่ค่อยเก่งเท่าไซส์ประมาณ 2-4 โลนะครับ ไซส์นั้นน่ะเนื้อจะเก่งมาก แต่ก็ใช้ได้แล้วครับ เนื้อนี้โอเคหวานมันไม่มีที่ติครับ มีที่ติก็แค่สีเนื้อเท่านั้นเอง แต่ว่ารสชาติผมรับรองได้เลยว่าอร่อยมาก สำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ